กูขึ้นลังเบือดวะ
ไอ้ไรว่าเบ็ดนั่นละมา
มาได้คนตัวกันเลย
เอามาดัน
แต่ตายนี่ไม่โดนมันไม่ดีเดี๋ยว
ต้องขึ้นก่อนทั่วไปเลยแล้วไอ้นี่เดี๋ยว
เฮ้ยไม่มีวิวแต่ไม่ได้กูมั่งเลยอ่ะ
ไม่ได้ลูกค้าเลย
เอาปลาก่อน
ย่ำเลย เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ไม่ขึ้นดีเลย
อ่า
ห้างวัด ไม่ขึ้นดีนี่
โอ้อย่าเลี้ยงมันนานๆเลยเออล่ะ
กูถามร้อยเนี่ย มาจริงมาเลย
แต่เราไม่ขึ้นดีอ่ะ โอ้โห
ผมนี่ไม่ขึ้นดีเขาก่อนเพื่อน
รบกวนเผื่อนไม่คืน
เฮ้ยเอาวิ่งมาเลย เดี๋ยวผมนำเอาวิ่งมา
โอ้มีไซมีไซมีไซ
โอ้ยไม่รู้เว้ยมีไรเอาตัววิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
ไซครับตัวนี้ครับมีไซครับ ออกเขาเจ้าก็เป็นนึก
นี่
เอาเลยครับมีไซครับตัวนี้ครับ
ประดัน
ฮะ
เอาตัวมันดิ
มา ไม่ร้อยนอน
บ้าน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 
ขออนุญาตไปที่กล้องหน่อยนะครับ
เด็กอัดว่าเราเดียว
ซูไฟนะครับ40 กรัมสีฟูครับ แบรนด์อันเดอร์กราวด์ เดี๋ยวนะ โจตี
เอ้ยรอบตามเดียวตัวก็ไม่ปืนเนี่ยมันกินนี่
เฮ้ยเต่ากันไปเลย
ไม่รู้ถึงรู้มาเลย
วัด ไม่ถึงดาร์กสเปคครับ40 กรัมนะครับจากค่ายอันเดอร์กราวด์
เออได้กินเลย ว้าว ก็เลยตอนนั้นบอกอะไร
ไอ้พวกของนายยังเลย
ถ้าว่าผมจะเป็นมืออาชีพมืออาชีพนะครับ
เป็นอาชีพเลยเรานี่
ไม่ต้องติดเดียวไปตัก
ไอ้ตัวนี้มันตายกูไม่ได้ตายไป
ตั้งเราไม่ เลย ไม่แล้ว
โอ้ว้าวมาตั้งแต่ที่ห้องไปแล้วนี่
อยู่กับห้องเลยนะ
ต้องให้เลือกกี้มาอ้าก้อนอย่า
เรื่องอ้าปลากันตาย หัวโลด
90